กับวันนี้วันพระนะครับ เดือน 9 แฮม 8 ค่ำ ก็ได้มาทำบุญใส่บาตรนะครับ ไหว้เจ้าตี้ฤๅษีตังหก ตี้สำนักสงฆ์ห้วยทรายขาวนะครับ วัดอยู่ร่มรื่นนะครับ มีป่าไม้นะครับ มีวัดอยู่ในกลางนะครับ รอบๆ บริเวณวัดนะครับ มีต้นไม้ครับ ไม้ไผ่ก็มาปลูกนะครับ ไม้ไผ่ตรงนี้ กุฏิอยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่าไม้นะครับ ป่าไม้ตี้เฮาก็ว่าสำนักสงฆ์ตี้นี่นะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับ โบสถ์ยังบ่เสร็จนะครับ วิหารเสร็จแล้วนะครับ ศาลาการเรียนยังบ่เสร็จนะครับ นี่ยังต้องการนะครับ ต้องการปัจจัยนะครับ ตี้เจ้าภาพตี้เป๋นนักศีลนักบุญ ก็มาร่วมทำบุญกั๋นเป๋นประจ๋ำทุกปี๋นะครับ เป๋นผ้าป่า เป๋นกฐินนะครับ กฐินตี้จะมาร่วมสมทบสร้างนะครับ ตี้จะมาสมทบสร้างในตี้นี่นะครับ ก็ทุกปี๋นะครับ ได้ศรัทธา แรงศรัทธาครับ บริเวณวัดนะครับ เฮาก็มีพระธาตุนะครับ มีวิหาร มีโบสถ์นะครับ โบสถ์ก็ยังบ่เสร็จเลยนะครับ นี่คือศาลาการเรียนนะครับ ตี้ยังสร้างมาได้ 9 ปี๋แล้วครับ ยังบ่เสร็จเลยครับ ก็เชิญนะครับ เจ้าภาพนะครับ ตี้มีศรัทธาเก่งกล้านะครับ ตี้จะมาร่วมปัจจัยร่วมกฐินในปี๋นี้นะครับ ก็คงจะเป๋นช่วงหลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ บุญกฐินก็จะเกิดตี้นี่ทุกปี๋นะครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ